กระบวนการให้สัตยาบันอนุมัติการเข้าเป็นสมาชิกนาโต้ของฟินแลนด์และสวีเดน ตอนนี้ได้เดินทางมาถึงครึ่งทางแล้วค่ะ โดยเมื่อวันศุกร์ที่ 15 กรกฎาคมที่ผ่านมานั้นนะคะ มีอีก 5 ชาติสมาชิกของนาโต้ที่ได้ทำการให้สัตยาบันแก่ทั้งสองชาตินอร์ดิก โดยอีก 5 ชาติสมาชิกที่ได้ให้สัตยาบันนั้นก็มีสหราชอาณาจักร สโลวาเนีย ลัตเวีย โปแลนด์ และโครเอเชีย ต่างก็เห็นชอบลงนามอนุมัติรับฟินแลนด์และสวีเดนเพื่อเข้าร่วมเป็นพันธมิตรเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับกระบวนการให้สัตยาบันของประเทศสมาชิกต่างๆนั้นนะคะ ก็เริ่มต้นขึ้นเมื่อมีการลงนามในระเบียบการภาคยานุวัตรของทั้งฟินแลนด์และสวีเดนเมื่อวันอังคารที่ 5 กรกฎาคมที่ผ่านมา โดยในขณะนี้นั้นทั้งฟินแลนด์และสวีเดนก็อยู่ในสถานะสมาชิกผู้สังเกตการณ์ของนาโต และหลังจากที่ได้รับสัตยาบันครบทั้ง 30 ชาติสมาชิกปัจจุบันของนาโตแล้วนั้น ฟินแลนด์และสวีเดนก็จะได้เข้าเป็นสมาชิกใหม่อย่างเต็มตัว โดย 15 ชาติสมาชิกที่ได้อนุมัติสัตยาบันให้แก่ฟินแลนด์และสวีเดนไปแล้วนั้น ซึ่งก็มีแคนาดา เอสโตเนีย นอร์เวย์ เดนมาร์ก ไอซ์แลนด์ ซึ่งถือว่าเป็น 5 ชาติแรกที่ได้ทำการอนุมัติสัตยาบันอย่างรวดเร็วค่ะ แล้วก็ตามมาด้วยเยอรมนี อัลบาเนีย เนเธอร์แลนด์ ลักเซมเบิร์ก แล้วก็บัลแกเรีย ล่าสุดอีก 5 ชาติสมาชิกที่เพิ่งอนุมัติไปเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานั้นนะคะ ก็ได้แก่สหราชอาณาจักร สโลวาเนีย ลัตเวีย โปแลนด์ และโครเอเชียค่ะ และจากข้อมูลของแหล่งข่าวนะคะ ระบุว่าอีก 7 ชาติสมาชิกของนาโต้นั้นกำลังอยู่ในระหว่างกระบวนการลงมติในรัฐสภาของแต่ละประเทศ ซึ่งคาดว่าในอีกไม่นานนี้ก็คงจะทราบผลของการอนุมัติเพิ่มเติมค่ะ
To safeguarding a secure and prosperous Euro-Atlantic region together with our NATO allies. Together we are stronger in defending the rules-based international order and the principles of democracy, freedom and rule of law. Thank you.
This is a good day for Finland and Sweden and a good day for NATO. With 32 nations around the table, we will be even stronger and our people will be even safer as we face the biggest security crisis in decades.